Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันที่ 22 เมษายน 2564 นะครับในรายการแฉกลโกงนะครับ วันนี้ในรายการแฉกลโกงนะครับจะพาท่านผู้ชม ไปรู้จักนะครับทราบเบื้องหน้าเบื้องลึกนะครับในการก่อสร้าง ถนนนะครับที่ ของกรมทางหลวงนะครับ ก็ที่ได้รับงบจัดสรรงบประมาณนะครับจากกระทรวงคมนาคมนะครับกรมทางหลวงชนบทนะครับว่าการก่อสร้างด้วยงบประมาณอันมหาศาลนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นตามภาพที่ผมจะให้ทางทีมงานได้ขึ้นภาพให้ท่านเห็นนะครับว่าการก่อสร้างถนนนั้นทางหลวงนั้นมีกี่ประเภทนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ พูดให้ความรู้ในเรื่องของการก่อสร้างถนนนะครับ ทางหลวงมี5ประเภทนะครับ ประเภทที่1นะครับก็เป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือทางหลวงสัมปทานนะครับ2นะครับเป็นทางหลวง ชนบทนะครับ เป็นทางหลวงชนบทนะครับ3ทางหลวงแผ่นดินนะครับ4ทางหลวงท้องถิ่นนะครับ ทางหลวงท้องถิ่นนะครับแล้วประเภทที่5นะครับเป็นการทางพิเศษแห่งประเทศไทย นะครับซึ่งตามพระราชบัญญัติทางหลวงนะครับก็พ.ศ. 2534 นั้นนะครับก็เป็นพระราชบัญญัติที่บังคับใช้กับถนนทางหลวงแผ่นดินทั้ง5ประเภทที่ได้กล่าวมานะครับ ภาพที่ ท่านเห็นต่อไปนี้นะครับเป็นภาพป้ายนะครับเป็นป้ายโครงการการก่อสร้างถนนนะครับซึ่ง ทางกรมทางหลวงนะครับที่ แล้วก็แขวงทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็ทางหลวงชนบทนะครับตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมอยากจะ นำ การก่อสร้างถนนมานำเสนอนะครับเป็นองค์ความรู้ให้พี่น้องประชาชนจะได้ช่วยกันในเรื่องของการตรวจสอบนะครับตรวจสอบการก่อสร้างถนนที่ให้ได้มาตรฐานนะครับ การที่ว่าจะได้มาตรฐานนั้นแน่นอนนะครับว่า มันจะต้องได้มาตรฐานตั้งแต่การออกแบบเขียนแบบนะครับแล้ววัสดุ นะครับวัสดุมวลรวมที่นำมาใช้ในการก่อสร้างนั้น ถือว่า สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เปรียบเสมือนการสร้างบ้านนะครับ การสร้างถนนนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าการก่อสร้างบ้านนั้นหากว่าเหล็กหรือไม้ที่เรามาทำโครงสร้าง เป็นไม้ที่ไม่แข็งแรงเหล็กที่ไม่แข็งแรงไม่ได้มาตรฐานแล้วนะครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นหลังคากระเบื้องหรือแผ่นเช่นชีตหรือหลังคา ประเภทไหนก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่ทานแรงลม หรือ แรงพายุต่างๆที่เวลาเกิด เหตุเพศภัยทางธรรมชาติขึ้นมานะครับทีนี้ถนนก็เหมือนกันนะครับหากว่าการก่อสร้างถนนนั้นนะครับ ถ้า เราใช้โครงสร้างนะครับวัสดุมวลรวมนะครับวัสดุมวลรวมตรงนี้ไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ได้ผ่านการทดสอบทดลองนะครับแล้ว ไม่ใช่เป็นดินที่ จุด ที่กรมทางหลวงกำหนดไว้ ในระเบียบพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างนั้น ถ้าเกิดว่านำมาใช้ ในการก่อสร้างถนนทางหลวงไม่ว่าจะเป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ทางหลวงท้องถิ่นทางหลวงชนบท หรือ ทางหลวง ชนบทนะครับ ทางหลวงชนบททางหลวงแผ่นดินนะครับ มันก็จะทำให้ ชำรุดทรุดพังไปก่อนเวลาอันควรนะครับเพราะ วัสดุมวลรวมดินถมดินลูกรังนั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับในการที่จะนำมาก่อสร้างถนนให้ได้มาตรฐานมั่นคงแข็งแรงตามโครงสร้างนะครับก่อนที่จะ มีการ เทคอนกรีตนะครับหรือจะ ลาดยางแอสฟัลติกนะครับแอสฟัลติกพื้นคอนกรีตนั้น เปรียบเป็นเสมือนหลังคานะครับแต่โครงสร้างแน่นอนครับหากว่าการนำวัสดุมวลรวม มาใช้ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ทดสอบทดลองเหมือนที่ผมพูดมาข้างต้นนั้นนะครับย่อมไม่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับตามภาพที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า ภาพทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเป็นยังไงเขาก่อสร้างยังไงนะครับทางหลวงท้องถิ่นเขาก่อสร้างกันยังไงนะครับทางหลวงแผ่นดินเขาก่อสร้างกันยังไง หน่วยงานไหนเป็นคนสร้างอันนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวครับท่านผู้ชมนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ พี่น้องประชาชนนะครับนักเรียนนักศึกษาหรือน้องๆผู้ที่ให้ความสนใจในเรื่องของการตรวจสอบการทำงานในภาครัฐตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นการก่อสร้าง ของ สำนักก่อสร้างที่1นะครับสำนักก่อสร้างที่1สำนักก่อสร้างที่2ศูนย์สร้างทางขอนแก่น นะครับแล้วแขวงทางหลวงแต่ละจังหวัดยกเว้น กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ในโลกโซเชียลนะครับมีคลิปดังออกมาคลิปหนึ่งที่ แต่ผู้ที่โพสต์คลิปตรงนี้นะครับไม่บอกนะครับว่า เป็นการก่อสร้างอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นคลิปที่ รถโม้ปูนเนี่ยนะครับได้เทปูนลงในน้ำนะครับเทปูนลงในน้ำซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นการก่อสร้างของโครงการไหนและหน่วยงานใดรับผิดชอบหรือจะเป็นการ เทปูนคอนกรีตที่ มันแข็งตัวเร็วหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับในการที่จะเจอกับน้ำนะครับ ครับ นี่คือเป็นภาพที่ ให้ท่านผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการที่ ในรายการแฉกลโกงนะครับได้รับข้อมูลนะครับการร้องเรียนมานะครับว่า มีบางโครงการนะครับของสำนักก่อสร้างที่1ก่อสร้างที่2ศูนย์สร้างทางขอนแก่น และแขวงทางหลวง ยกเว้นกรุงเทพมหานครก็คือ66จังหวัดทั่วประเทศนะครับว่าการนำวัสดุมวลรวมวัสดุมวลรวมคืออะไรนะครับวัสดุมวลรวมคืออะไรนะครับวัสดุมวลรวมก็คือ หินเอาจะพูดหินนะครับดินถมดินลูกรังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหิน นะครับเป็นหินเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรครับ สามารถที่จะ ทดสอบทดลองเนี่ยไปทดสอบทดลองในห้องแลบของกรมทางหลวงนั้น สามารถที่จะอันนี้ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับช่วยกันตรวจสอบดูนะครับว่าถนน ในเส้นทางของบ้านของท่านนั้นนะครับว่าการก่อสร้างนั้นเป็นอย่างไรนะครับตามภาพที่ขึ้นให้เห็นหน้าจอนะครับในตรงนี้ สิ่งสำคัญนะครับ ในเรื่องของการนำดินมาใช้ ในงานทางนั้น ผู้รับจ้างนะครับผู้รับจ้างเนี่ย จะต้องนำดินถมดินลูกรังเนี่ยมาให้ตรงจุดตามที่แจ้งไว้กับ คู่สัญญาก็คือกรมทางหลวงนะครับแต่สิ่งที่ผิดปกติมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้รับเหมานะครับแน่นอนครับพ่อค้าก็มีนโยบายที่ทำอย่างไรก็ได้ ให้มีกำไรนะฮะแต่ ผู้ควบคุมงานนายช่างผู้ควบคุมงานก็ต้องปกปักพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ให้กับทางราชการควบคุมการก่อสร้างถนนให้ได้มาตรฐานตามแบบที่เขียนไว้นะครับ วิธีการแฉกลโกงนะครับในรายการแฉกลโกงในวันนี้เนี่ยจะมาแฉ เบื้องลึกของการนำวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้ผ่านการทดสอบทดลองจากห้องแลบ ของกรมทางหลวงหรือสำนักตรวจสอบคุณภาพ วัสดุนะครับของกรมทางหลวงนะครับ หนึ่งนะครับ นำดินนะครับ ที่ไม่มีเอกสาร นะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ ก็คือโฉนดที่ดินนส3นส3กสค1หรือ เป็นโครงการต่างตอบแทนนะครับเป็นโครงการขุดลอกต่างตอบแทนตามระเบียบมหาดไทยปีพ.ศ. 2547 นะครับแน่นอนนะครับ ดินที่นำมา จากแหล่งเอกสารที่ผมพูดกล่าวถึงไปข้างต้นนั้นนะครับ จะต้องผ่านการทดสอบทดลอง ให้ได้มาตรฐาน ถ้าได้มาตรฐานแล้วจะต้องมีการบดอัดให้ได้นะครับบดอัดให้ได้แล้ว ข้างบนนะครับเขาเรียกว่าชั้น submate นะครับ submate นี่คือมีความสำคัญมากนะครับคือชั้นที่ดินลูกรังนะครับดินลูกรังนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้นแหล่งดินลูกรังนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่า ทางผู้รับเหมาผู้รับจ้างเนี่ยจะไปเอามาจากแหล่งใดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าแหล่ง ดินลูกรังดินถมนั้นไปเอามาจากที่สาธารณะที่สงวนห่วงห้ามของรัฐนั้นไม่ได้นะครับเป็นการกระทำผิดกฎหมาย แม้ว่าการจะไปเอาดิน ถมดินลูกรังในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายนะครับหนึ่งจะต้องขออนุญาต พระราชบัญญัติขุดดินสมดินพ.ศ. 2545 นะครับและพระราชบัญญัติ ประกอบกิจการโรงงานจำพวก3พ.ศ. 2535 นะครับหาก ผู้ใดนะครับเป็นการขุดดินลึกลง3เมตรเกิน 10,000 ตารางเมตรนั้นจะต้องขออนุญาตเจ้าพนักงานท้องถิ่นถ้าอยู่ในท้องถิ่นอบต.ขออบต.อยู่ในเขตเทศบาลก็ขอในเทศบาลนะครับในตรงนี้คือสิ่งสำคัญ จากนั้น ในการบรรทุกแน่นอนครับก็ต้องไม่บรรทุกเกินน้ำหนักมันก็ต้องมีการปกคลุมนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ทาง ผู้ที่ ตรวจสอบนะครับในเอาจริงเอาจังในเรื่องของการก่อสร้างถนนนั้นเนี่ยผมเองนะครับก็ยังไม่เห็นมีหน่วยงานภาคสื่อมวลชนหรือภาคส่วนราชการใดที่ลงไปตรวจสอบแล้วก็ เอาจับ ได้ไล่ทันนะครับเพื่อเป็นการป้องปรามนั้นเนี่ยก็ยัง ไม่เห็นนะครับก็ยังไม่เห็นในตรงนี้เนี่ยทีนี้ในการที่ ผม ทำ คลิปตรงนี้ขึ้นมาให้ท่านผู้ชม ได้รู้นะครับว่าวิธีการ ในการ หาประโยชน์ในเรื่องของดินถมดินลูกรังนั้นในแต่ชั้นแรกนั้นเขาทำกันอย่างไรที่ไปที่มากันอย่างไรนะครับในตรงนี้ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนต่อไปนะครับผมจะ ทำเป็น ช่วง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าขั้นตอนวิธีการนะครับที่เขาทำกันแล้ว ปิดบังซ่อนเร้นข้อมูลนะครับในเรื่องของดินถมดินลูกรังนั้นทำกันอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมสามารถ ติดตามได้ทางช่อง YouTube Channel และเพจแฉกลโกงนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.